พวกมหาโจรปล้นศาสนา พวกเปรตพวกผีกลุ่มนี้ ผมไม่อยากเห็น ผมไม่อยากเห็นผู้เป็นบิดาผู้เป็นมารดาคือพระพุทธเจ้าต้องเสียพระทัย เพราะพวกเปรตพวกผีพวกชิงหมาเกิดพวกนี้ ผมจริงหน่อยนะพ่อแม่ครูอาจารย์ ผมไม่มีคำว่าที่จะชั่วเลวเลวจามจามชั่วช้าลามกนี่ผมไม่มี ตั้งแต่ของฆราวาสโน่น ยิ่งบวชมาไม่ต้องไปพูดถึง นี่จริงจังจริงๆ จริงเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นจริงเพื่อปกป้องผู้เป็นพ่อเพราะเป็นลูกที่ดี ไม่ใช่ลูกอปีเหมือนพวกท่านทั้งหลายเพียงต้องการลาภสักการะความสรรเสริญเดินดอแต่ เรียนแบบพระพุทธเจ้าโกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะศีลก็ไม่ได้สมบูรณ์บริบูรณ์ อยากจะทำแล้วก็พากันทำไปอยากจะจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองเหมือนฆราวาสญาติโยมอยากจะขับรถเล่นอยากจะขุดดินดาหญ้าอยากจะเล่นบ้องไฟอยากจะเป็นหมอดูหมอเดาอยากจะเล่นหุ้นเล่นแชร์ก็ว่ากันไป อยากจะทำเครื่องรางของขลังขายอยากจะเทศแด่เทศเสียงอุ้ยสารพัด มีแต่พวกโจรปล้นศาสนาเท่านั้น มหาโจรเกิดแล้วในกึ่งพุทธกาล